ตื่นกันหรือยังเนาะ เมื่อคืนนี่ว่าสิมาไลฟ์สดยามบั้งลันให้เบิ่ง มากันบ่ไหวเมา <laughs> เดี๋ยวครับ เดี๋ยวมาเบิ่ง มาเบิ่ง เซียนหงัดย่างยามไปก่อนแล้วพุ้นน่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งนี่ นี่ บั้งนี่ เบิ่ง บ่ได้มาเมื่อคืนเนี่ย นี่ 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 เอา โอ้ บ่ได้ เอ๊ะ คือหยังคือหนักๆ วะ หยังคือหนักๆ วะ เดี๋ยว เดี๋ยว เห็นบ่ นี่ นี่ ท้องมันเหลืองๆ นี่ ไป ไป เดี๋ยวไปหาเซียนหงัดก่อน โอ้ เดี๋ยวสิว่าเฮ็ด ไปซื้อปลาไหลมาใส่ไว้ บ่แม่นเด้ ได้บ่เลยเนี่ย โอ้ ตัวนี้คือหนักแท้
เดี๋ยวก็เทออกให้เบิ่ง
โอ้ย โอ้ อัดกันคอรอเลยเนี่ย
เออ
ตายแล้วบ่ เอา เอา
อันนี้ก็มี
โอ้ นี่ก็มีอีกอะ โอ้ นี่ นี่ หนักๆ ตึงๆ อยู่ ไป ไป เบิ่งกันเฮา
สองแล้ว
ครบบ่ล่ะ ร้านเฮา ครบบ่
นี่ยังบ่ทันได้นี่อยู่พี่นี่
โอ้ ตาย อันดับหนึ่งเลยวะ นี่ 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 หาเบิ่งเด้อนี่ เป็นไดนี่ เบิ่งน้ำเด้อเนี่ย บ่ได้มานั่นไว้เด้อเนี่ย เอา
นี่ก็อ้ายนี่ใส่
ยามแม่ อ่ะ เบิ่ง เบิ่ง นี่ว่าหัวอย่าหันหน้ามาใส่กัน
อันนี้คือว่าเบา
เอาวะ
เบา
เบา เบา เบา อันนี้เบา อ่ะ เบิ่ง เบิ่ง เอา หนักอยู่บ่ คือบ่
บ่คืออันนี้
บั้งได้มันก็ได้ มันบ่นั่นสู้บั้งปานนั้นดอกนะ
เฮ้ย บ่เบา มีโตนี่ นี่ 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 เห็นบ่นี่
บ่
มีโต มีโต ของแท้
โอ้ มี มี โอ้ สองวะเนี่ย โลเล โลเล โลเลอยู่เนี่ย
สอง ไป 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 เบิ่งอีกอันหนึ่ง
อุ้ย ตัวนี้ขึ้นหนักว่ะ เอ้า ตัวนี้คือจมนอนน้ำคอหลอ
เอ้า
บ่ตายแล้วบ่
ไปใส่หั่น
อู้ ปลา อู้ คอแหลมบึ้นออกไปเลย จมมือ
คือว่าใส่อย่างนี้
มุดน้ำอยู่จังซั่น มัวมั้งเตะ
เบาต้องเลย บ่ อันนี้ฟาว
นี่ปลา นี่ นี่ อึบ อึบ อึบ
หนักบ่ อ้าว แต่ที่มีตัว มีบ่
บ่ เบาช่องลอง
มีแน่บ่มีแน่
เอ้า มันลงติน้ำแหม คือแห้งวะ แต่ว่าคือหนักๆ แม่งหนักตึงเลย
นี่
โอ้ มีโตไหม นี่ไหม หนักตึงเลยไหม อู้ นี่ นี่ จับเบิ่ง
เออ มี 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 ไป
เนาะ นี่ โอ้ น้ำแห้งปะตัวนี้ โอ้ เนี่ยเนาะ เนาะ น้ำคือแห้งปะวะ โอ้ย เบาเลย ไป ฮอดบ้านแล้ว เดี๋ยวเทให้เบิ่ง
หนักๆ นี่
หมุนกล้องเบิ่งหลัง
โอ้โห สองเลยเหรอ
โอ้ บั้งนี่คือสองวะ
เอา
ได้แล้ว
ทีนี้ บั้งนั้นแรกสอง บั้งนี้ก็สอง ว้าย ตัวหางามเลย คือนิ่งเขารอ ตายบ่
นั่นว่าแล้ว ตัวนี้มันคือนิ่งๆ ว่ะ มันขดจนว่าแข็งเบิดเนาะ
โอ้โห มีตัวงามแม่
โอ้ย ไส้นี่แม่ ไส้งามเถอะวะ แม่ อู้
อีกตัวนึง อันนี้หนักๆ น่าสิมีอยู่หรอก พ่อน่ะ โอ้โห มีแต่รุ่น
งามเลยตัวเนี่ย
โอ้ อันนี้ตึกเลย อันนี้หนักกว่าขโมยแล้วเนี่ย
เบิ่ง เบิ่ง อันนี้หนัก โอ้ หางแม่ โอ้ย สอง โอ้ย สองไง โอ้
โอ้ เป็นหยังคือหนักกว่าหมู่
ขาวดองๆ ว่ะ โอ้
นี่อีก เอา โอ้ สองนะ เข้าอย่างละสองนะ
โอ้ย เนี่ยสูตรนี่ เอาอีหลีว่ะ ได้ผลเลย
เบิดละ
เบิดแล้ว ได้ 2 โล
2 กิโลหนึ่ง